มามาค่ะ เจอกันอีกแล้ว กินข้าวตลอดเวลานี่ ผัดกะหล่ำปีใส่เห็ดหอมค่ะ นี่นี่ยำปลากระป๋องมิ
ยำปลากระป๋อง
สมุนไพร แล้วก็อืมสมุนไพร กินไข่ดาวคนละใบ กินข้าวซี่กษัตริย์ กินซ้ำนี่กับพ่ออืม
นี่ ยายแดงเต็มเลย
ไข่ดาว ของยายมนข้าวจะเยอะไปหน่อยป่ะไม่รู้เนี่ย
เอาไปรดมันหมดเลยหั่นล่ะแล้วมันก็หมดเอง
กินข้าวสี่กษัตริย์นี่มันอิ่มไวนะคะ ไม่ต้องกินเยอะนะ กิน
อืม
ถ้าพีหนึ่งนี่ก็อิ่มแล้ว
อืมแซ่บถึงพี่น้อง ผัดผัก ยายแดงหั่นหมูไว้ค่ะนี่ยายมนใส่สั้นๆแล้วบ่ใส่ อืม
ไม่ใส่หมูก็อร่อยนะ ผัดผักเปล่าๆอ่ะ
แซ่บอยู่มั้งจ้ะ อืมแซ่บพี่น้อง ยำปลากระป๋องนี่ บ่ได้กินโดนอะไรพี่น้องคุณ ไปกินอยู่ตะกี้ ไปซื้อสิทธิ์มากินในอยู่วัดเพิ่นเฮ็ดแซ่บแซ่บ
เจ้าของร้องเห็ดกิน
เออแล้วลองเฮ็ดกินมั่ง
อยู่วัดปลากระป๋องกะหลายเพิ่นก็ย้ำปลากระป๋องให้กินเนาะ
อืม
ดีนะเอาปลากระป๋องใส่บาตรอะ
อืม
เวลาไม่มี กับข้าวที่วัดก็เอามายำ
ยามเพิ่นบิณฑบาตไปพี่น้องแบบกับข้าวเพิ่นได้น้อยจังซี้แล้วแม่ขาวแม่ชีอยู่วัดก็หลายคนเพิ่นก็สิเฮ็ดเพิ่ม ยำปลากระป๋องจั่งซี้พี่น้อง เพิ่มเติมไปอีก แต่เพิ่นอยู่วัดเพิ่นก็สิกินเบื่อล่ะแต่ว่าเจ้าของไปถือศีลใหม่ แซ่บหลาย
วันนี้ บ้านเพื่อนที่ไหนฝนตกกันมั่งเนาะ บ้านยายมนครึ้มๆอยู่
อืม
ไม่รู้ว่าจะตกหรือเปล่า ฝนครึมๆมาแล้วพี่น้อง จังหวัดไหนพายุเข้าก็ขอให้ปลอดภัยทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้กันเนาะ
อืม
ภัยธรรมชาติ
คนไทยคือกัน
เราเลือกไม่ได้นะคะ มันเกิดภัยธรรมชาติ ประเทศอื่นเขาก็โดนเยอะกว่าเรา
อืม
ประเทศเราก็โดนไม่เยอะเท่าไหร่ พออะไรพอช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยเหลือกันไปนะคะ ภัยธรรมชาติ มาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกัน
มื้อนี้บ่มีปลาแดกก็กินได้อยู่
โอเคนะจ๊ะเดี๋ยวยายแดงยายมนกินข้าวต่อจ้ะ บ๊ายบายจ้ะ เจอกันคลิปหน้า